สวัสดีครับ แม่ปูเดินหน้าลูกปูเดินตามนะในคลิปนี้ก็จะมีโจทย์เลขาคณิต นะ มีภาพประกอบนะแต่เหตุผลนั้นนะให้นักเรียนเติมเอง เติมได้ก็ดีมากนะเติมไม่ได้ก็มาฟังคำอธิบายในคลิปนี้กัน A B C D เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เอ อี เท่ากับ อี บี พื้นที่รูปห้าเหลี่ยมสีฟ้า A E G H F มีค่าเท่ากับ พื้นที่สามเหลี่ยมสีเขียว C D H ให้หาอัตราส่วนความยาวด้าน เอ เอฟ ต่อ เอฟ ดี ในคลิปนี้นะจะใช้เลขาคณิตวิเคราะห์ แล้วก็ ใช้คำว่าโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะเหมาะสมสำหรับ ทำข้อสอบแบบเติมคำตอบ หรือตัวเลือก คำว่าโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนั้นนะ เราจะใช้ครั้งแรกก็คือคำว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราสามารถเลือกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้คำตอบต้องเท่ากัน ก็เลือกที่ชอบที่ชอบกันเองนะในคลิปนี้ใช้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะขอเลือกใช้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ในคลิปต่อไปก็จะใช้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า พอเราเลือก A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะพอ A พิกัดศูนย์ ศูนย์ นะจุด B จะเลือกเป็นหนึ่ง ศูนย์ก็ได้สอง ศูนย์ก็ได้ สองพันยี่สิบสี่ ศูนย์ก็ได้ เลือก B เป็นหก ศูนย์นะ ทำให้หาจุด G ได้โดยง่าย ก็ถามนักเรียนนะถามลูกศิษย์ว่าทำไม นะ สามเหลี่ยมสีเขียวสามเหลี่ยมสีม่วง เป็นสามเหลี่ยมคล้ายด้านนี้ T ด้านนี้ก็ สอง T ก็แปลว่าอัตราส่วนความยาวด้านก็ หนึ่ง U สอง U อันนี้ก็ต้องเป็น หนึ่ง W สอง W สัดส่วนแบบนี้เนี่ยจะทำให้หาจุด G ได้โดยไม่ต้องแก้สมการหาจุดตัดของเส้นตรง A ศูนย์ ศูนย์ B หก ศูนย์ นะที่เหลือก็ให้นักเรียนเติมคำในช่องว่างนะทำไมเป็นสาม ศูนย์ก็จุดกึ่งกลางนะทำไมเป็นหก หกก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะอันนี้ก็ศูนย์ หก ทำไม G ออกมาเป็นพิกัดเป็นสอง สี่ก็เพราะว่าสัดส่วนความยาวด้านนี้หนึ่ง ด้านนี้สอง สามมาหกแบ่งเป็นสามส่วนก็ต้องสี่อันนี้ก็ สองหน่วยก็มาที่หก จากนี่มานี่สี่จากนี่มานี่สองพิกัด G ก็เป็น สี่ สอง ใช้สัดส่วนความยาว จุด F พิกัดเป็น ศูนย์ เค ตัวนี้ก็ต้องเป็นหกลบ K สมมติตัวแปรละ สมการเส้นตรง บี ดี x บวก y เท่ากับหกสมการเส้นตรง ซี เอฟ เนี่ย y ลบหกส่วน x ลบหกความชันนะต้องเท่ากับ k ลบหกส่วนศูนย์ลบหก แก้สมการจุดตัดได้พิกัดจุด h ก็คือตัวนี้ พื้นที่สามเหลี่ยมสีเขียวนะ C D H หนึ่งส่วนสองคูณฐาน หก คูณสูงจากตัวนี้มาที่นี่ก็คือ หกลบด้วยนะ ค่าในพิกัดของตัว y ได้พื้นที่สามเหลี่ยมแล้วนี่ละนะ พื้นที่ห้าเหลี่ยมสีฟ้าเนี่ยก็เอาพื้นที่สามเหลี่ยมครึ่งซีกของรูปใหญ่ลบทิ้งด้วยชิ้นนี้ ลบทิ้งด้วยชิ้นนี้นะ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ดี ก็หนึ่ง สองคูณหกคูณหก อี บี จี หนึ่ง สองคูณฐานนะฐานคือสามสูงคือสอง พอรูปนี้นะหนึ่ง สองคูณฐานฐานคือหกลบ k ความสูงจากนี่มานี่คือค่า x ก็คือตัวนี้มันได้พื้นที่สีเขียวพื้นที่สีฟ้าแล้วจับมาเท่ากันจับมาเท่ากันแล้วก็แก้สมการหาค่า k k เป็นหนึ่งฟังคำว่าโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะจะเลือก b เป็นหก ศูนย์เลือก b เป็น หกสิบ ศูนย์นะคำตอบเท่ากันอัตราส่วนต้องออกมาเป็น หนึ่งต่อห้านะเพราะโจทย์ข้อนี้นะถ้าเป็นเติมคำตอบ ตอบได้เลย เอ เอฟ ต่อ เอฟ ดี หนึ่งต่อห้า นะพบกับสาระน่ารู้นะ แม่ปูเดินหน้าลูกปูเดินตามนะโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ